สวัสดีค่ะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมามอบนะคะ มอบปัจจัยนะคะจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ของพี่นันทนานะคะ พี่นันทนาแสงเดือนนะคะ ดารินนะคะ ถวายปัจจัยจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ให้วัดป่าห้วยบงนะคะ ค่ะ ก็จะมอบให้ผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นันทนามากเลยนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์วัดป่าห้วยบงของเราเงินจำนวนนี้จะนำไปซื้อพัดลมนะครับจำนวนทั้งหมดหกตัวเนาะพี่เนาะครับ จะไปซื้อที่ไหนบ้านม่วงเนาะเราจะไปม่วง
ค่ะ
เราจะไปตอนนี้เลยไหม
ค่ะ
ไปเดินทางไปซื้อกันเลยไป
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่นันนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพี่
ค่ะ แล้วก็จะ
ขอบคุณค่ะ
จะไปซื้อพัดลมเลยนะคะ ค่ะ
นะครับมา
ค่ะ
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ค่ะ เนี่ยเปิดก่อน โอเค
ไปติดตามชมที่ร้านเลยนะครับ
ค่ะ อืม ไปกันเลยนะคะ
นิ้วนาทีแล้วที่จะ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 ไปหา
มีคนขับรถให้นะคะวันนี้
มีธุรกิจทุกวัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านค้านะคะ
ถึงร้านแล้วนะครับ
ถึงร้านแล้วนะคะ
ดูพัดลมกันเลยครับ
มาดูพัดลมนะคะ วันนี้ภารกิจของเราคือมาซื้อพัดลมให้
เตา ขนาด
ซื้อพัดลมนะคะ เพราะว่าเราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพี่นันทนานะคะ แสงเดือนลินดานะคะ เราก็จะไปดูพัดลมนะคะ
ราคาตัวเท่าไหร่ ต้องเท่าไหร่ครับ
พันอะไร นี่นะคะ พัดลม
เดี๋ยวจะลองจะลองมอเตอร์ให้ก่อน
ค่ะ คุณลุงทางร้านก็จะลองมอเตอร์ให้นะคะ เราวันนี้เรามาซื้อพัดลมหกตัวนะคะ ทางร้านใจดีนะคะลดให้ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เราก็จะมาลองมอเตอร์กันนะคะ
เอาเอาออกเบิ่งก็ได้เบิ่งใบเบิ่งหนัง ยังแค่ใบมันแตก จังจังไม่ได้มาเปลี่ยนนะครับ
ทางร้านก็ให้เช็คดูของดูของนะครับ
ค่ะ เช็คดูของก่อนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ไปทางพี่นันทนานะคะ แสงเดือนดารินนะคะที่มีความอนุเคราะห์นะคะ ซื้อพัดลมให้วัดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ
ไปเสียบปลั๊ก
เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูนะคะ
เสียบปลั๊กก่อน
อืม
มาลองมอเตอร์ครับลองมอเตอร์ อ๋อนี่ไงครับ ทำงานแล้วนะครับ ยกน้ำทดลองอะไรบาท
ค่ะ เราก็จะมาซื้อพัดลมนะคะ ยี่ ยี่ห้ออะไรคะผู้ใหญ่ ฮิตาชิเหรอ
ฮาตาริฮาตาริ
ฮาเหรอ ฮานตาริเหรอ
ใช่ครับ
ฮานตารินะคะ ยี่ห้อฮานตารินะคะ ประหยัดไฟนะคะ เบอร์ห้า
ห้านะครับ แล้วเราก็หกตัว ไม่ได้บอกหวยนะครับไม่ได้บอกหวย พัดลมพัดลมเบอร์ห้าจำนวนหกตัวนะครับ
ค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนาตาลีนะ
ค่ะหลังจากที่ทำ
แกมันอยู่บ่ อืมแก้ก็ได้
ค่ะ
บอกบอกแก้ก็ได้มั้ย
บ่แก้ก็ได้ แก้ก็ได้อืมบ่มีปัญหา
ค่ะ
เอาขึ้นรถเลยบ่จ้ะ ให้มันโตไหน
ค่ะ
มีความเป็น
พันร้อย
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
กลับลงมาก่อนไม่เอาไปไม่ได้ไป จ่ายตังค์ครับ
ค่ะ จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยนะคะพัดลมหกตัวนะคะ ราคาตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็น หกพันหกร้อย บาทนะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านนะคะที่ลดให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นันทนาด้วยนะครับที่อนุเคราะห์ กับวัดป่าไผ่บงของเรา เอฟซีพี่นิตยา พี่นิตยาสุดยอดเลย
ค่ะ ภารกิจวันนี้เราก็มาซื้อพัดลมนะคะ เสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หกตัว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งนะคะ จ้างช่างมาติดตั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่นันทนานะคะ แสงเดือนดารินนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะ ซื้อพัดลมบริจาคให้วัด
จะได้ทองอันนั้น
ป่า
อยากได้ได้อัน
ห้วยบงบ้านสรศรีนะคะจำนวนหกตัวนะคะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ยังไง
ขอบคุณนะคะ
มาจะไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไอ้ห้อนน่ะมันมีแต่คนมักง่าย
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะภารกิจซื้อพัดลมแล้วนี้เราก็จะไปหาช่างมาติดตั้งนะคะ ก็มาติดตามชมนะคะคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลุงนะคะ
คร
ที่ช่วยลัดให้ทำบุญด้วยกันนะคะ
บครับครับ
ขอบคุณค่ะวันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ คุณลุง
ครับครับ
ค่ะ เราก็เดินทางมาแล้วนะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้ ภารกิจเราซื้อพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาถึงวัดป่าเราแล้วนะคะ อืม ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
วันนี้มีคนขับรถให้นะคะ สุดยอดนะคะ
ครับ
พ่อผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ ค่ะ ถึงแล้ว
ไปอยู่หมู่เก้า
<laughs> ค่ะ ถึงแล้วนะคะ พัดลมหกตัวเราไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านกระดวงกมลการไฟฟ้านะคะ
ในราคาตัวละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะจัดไว้นี้นะคะ ก็รอช่างนะคะ ผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ได้ช่างหรือยังคะ
ติดต่อไว้แล้วครับติดต่อไปแล้วให้ช่าง
อ๋อแล้วกะว่าประมาณจะทำวันไหนคะ คิดว่า
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับช่างน่าจะเข้าพรุ่งนี้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย
ครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่นันทนามากเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่นันนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่นัน
โอ้ยวันนี้คือหนาวเนาะ
ค่ะ เราก็จะเอาพัดลมไปเก็บนะคะ
สามสี่ เอา พี่ชี้ไปไหนนี่